ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือน เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเหล่าบริวารจัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาค สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าตำนาน และความเชื่อ สำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญสำหรับวันนี้เราจะมาฟังตำนานบั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ตามตำนานการเกิดบั้งไฟพญานาคได้กล่าวไว้ว่า ตามพุทธประวัติความเป็นมาเมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้พระองค์ได้เสด็จเผยแพร่พุทธศาสนาไปยังชมพูทวีป พญานาคีได้เกิดความเลื่อมใสและศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จำแลงแปลงกายเป็นบุรุษเพื่อขอบวชเป็นสาวก ค่ำคืนหนึ่งพญานาคีได้เผลอหลับไหลไปและคืนร่างเดิม พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงขอให้ลาสิกขา เนื่องจากเป็นเดรัจฉานจะบวชเป็นภิกษุมิได้ พญานาคีจึงยอมทำตามคำขอ แต่ขอว่ากุลบุตรทั้งปวงที่จะบวชเรียกขานว่านาคเพื่อเป็นศักดิ์ศรีของพญานาคก่อนเข้าโบสถ์ จากนั้นเป็นต้นมาจึงเรียกขานกุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชว่าพ่อนาค ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือน เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเราบริวารจัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกขานกันว่าบั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผี เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้อย่างชัดเจน โดยมีลักษณะเป็นลูกไฟสีชมพูไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีเสียงพุ่งขึ้นเหนือลำน้ำโขงมีตั้งแต่ระดับ 1 ถึง 30 เมตรแล้วพุ่งขึ้นไปในอากาศสูงประมาณ 50 ถึง 150 เมตรเป็นระยะเวลาประมาณ 5 ถึง 10 วินาที โดยจะเกิดเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น ในช่วงวันออกพรรษาหรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตามปฏิทินลาว ซึ่งอาจตรงกับวันแรม1ค่ำหรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของไทย แต่ละปีจะปรากฏขึ้นประมาณ 3-7 วัน แต่ละปีจะพบที่จังหวัดหนองคาย บริเวณหน้าวัดไทย บ้านน้ำเป อำเภอโพนพิสัย วัดอาหง อำเภอบึงกาฬ วัดหินหมากเป้ง และอ่างปลาบึก อำเภอสังคม อำเภอบึงกาฬนั้นปัจจุบันได้เป็นจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ สำหรับผู้ศึกษาปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั้นมีหลายกลุ่ม ได้พยายามอธิบายที่มาของปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่น คาดว่าอาจจะเป็นก๊าซมีเทน ไนโตรเจน หรือฟอสฟอรัส ที่เกิดจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์บริเวณใต้น้ำ ในทุกค่ำคืนของวันออกพรรษา เราจะเห็นภาพของประชาชนมากมาย ที่พากันไปยืนรอที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผีเป็นประจำทุกปี ซึ่งจะมีเวลาเกิดที่แน่นอนเสมอ ถ้าปีไหนมีเดือน 8 2 ครั้ง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาของลาว ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะที่หนองคายนั้นเรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าคนแสนคน สร้างรายได้สะพัดมากกว่า100 ล้านขึ้นไป และมีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่สนุกสนานกันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของค่ำคืน ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวกล่าวขานที่เกี่ยวกับตำนานพญานาค และในจุดที่ประชาชนเชื่อถือกันว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคนั้น อยู่ที่บริเวณแก่งอาหงจังหวัดบึงกาฬหรือที่เรียกกันว่าสะดือแม่น้ำโขงนั่นเอง เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง ซึ่งชาวประมงเคยใช้เชือกผูกก้อนหินหย่อนลงไปในหน้าแล้ง แล้ววัดดูปรากฏว่ามีความลึกถึง 99 วา หรือประมาณ 198 เมตรนั่นเอง คำอธิบายบั้งไฟพญานาคในเชิงวิทยาศาสตร์ งานวิจัยวิทยาศาสตร์ของไทยหลายฉบับสรุปว่าบั้งไฟพญานาคคือก๊าซมีเทน ไนโตรเจน เกิดจากแบคทีเรียที่มีความลึก 4.55 ถึง 13.40 เมตร อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส ปริมาณออกซิเจนน้อยในวันที่เกิดปรากฏการณ์ มีแดดส่องช่วงประมาณ 10 13 16 นาฬิกา มีอุณหภูมิมากกว่า 26 องศา ทำให้มีความร้อนมากพอย่อยสลายสารอินทรีย์ และจะมีก๊าซมีเทนจากการหมัก 3-4 ชั่วโมง มากพอทำให้ความดันก๊าซภายในผิวทราย และก๊าซจะหลุดออกมา พวยพุ่งขึ้นเมื่อโผล่พ้นน้ำฟองก๊าซที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำบางส่วนจะพุ่งกระจายออกไป ส่วนแกนในก๊าซขนาดเท่าหัวแม่มือจะพุ่งขึ้นสูงกระทบกับออกซิเจน รวมกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงยามค่ำคืนทำให้เกิดการสันดาปอย่างรวดเร็วจนติดไฟได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตำนานบั้งไฟพญานาค ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ